Made in Thailand กระหึ่ม เอช บี โอ หลังซีรีส์ชื่อดังระดับโลกอย่าง The White Lotus ซีซั่นสาม เลือกใช้เพลงระดับตำนานในอดีตของไทยอย่าง Made in Thailand เปิดตัวซีซั่นสามแบบปังๆ พร้อมสอดแทรกวัฒนธรรมประเทศไทยไว้มากมาย ผ่านซีรีส์ชื่อดังดังกล่าว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวต่างชาติจะมีความคิดเห็นอย่างไร
สวัสดีค่ะ Welcome to the White Lotus in Thailand ค่ะ
I'm on an exchange.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ กับซีรีส์สุดฮิตอย่าง The White Lotus Season สาม นะครับที่กำลังจะมาถึงในต้นปีหน้านะครับ ซึ่งซีรีส์นี้นะครับเป็นที่นิยมไปทั่วโลกและถูกฉายไปยังหลายประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา อังกฤษ ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น และประเทศอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งซีซั่นนี้ทุกคนคนไทยนะครับจะรอคอยเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าโลเคชั่นหลักที่ใช้ในการถ่ายทำนี่คืออยู่ในประเทศไทยนะครับ นั่นมันทำให้การแสดงของน้องลิซ่ามาโดบานนะครับ นักร้องชื่อดังชาวไทยสมาชิกวงแบ็คพิงค์นะครับได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากน้องลิซ่าแล้วยังมีนักแสดงสมทบชาวไทยท่านอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูเล็กภัทรวดีมีชูทน คุณดอมเหมตระกูลนะครับ และคุณสิทธิชัยหยุ่นนะครับนอกเหนือจากนักแสดงชาวไทยและโลเคชั่นนะครับ ในภาพยนตร์ยังมีการถ่ายทอดวัฒนธรรมไทยหลายอย่างผ่านซีรีส์นะครับ รวมถึงเพลงชื่อดังในอดีตของวงการดนตรีไทยนะครับ ที่ใช้ในการเปิดตัวซีซั่นสามแบบปังๆนะครับ กับเพลง Made in Thailand นะครับ ไม่ใช่เฉพาะชาวไทยนะครับ ที่เฝ้ารอการกลับมาของซีรีส์นี้ครับ แฟนซีรีส์นี้จากทั่วโลกนะครับ ก็ต่างเข้ามาพูดถึงซีรีส์นี้และการที่ใช้โลเคชั่นในเมืองไทยและเพลงไทยในการเปิดตัวนะครับก่อนที่จะไปรับฟังความคิดเห็นจากชาวต่างชาติ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนการทำงานของแอดมินและทีมงานโดยเข้าไปที่ Akira Store ครับ จิ้มเข้าไปแล้วจะลิงก์ไปที่ Shopee นะครับ จากนั้นเพื่อนๆสามารถช้อปปิ้งสินค้าที่เพื่อนๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ แต่ product ที่แอดมินอยากจะนำเสนอคือมิโวลิสวิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูง ดีต่อสุขภาพนะครับ นำเข้าจากเยอรมนี สามหลอด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รับประทานได้ สอง เดือนคุ้มมากเลยครับ แต่ถ้าไม่สะดวกช้อปปิ้งแค่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ท่านแรกเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันชอบประเทศไทยมาก ฉันอยากจะอาศัยอยู่ที่นั่นมาก ท่านต่อมาบอกว่า ฉันหวังว่าพวกเขาจะใช้ประโยชน์จากอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยในซีซั่นนี้อย่างเต็มที่ ไม่ใช่แค่ใช้ทีมงานจาก White Lotus เท่านั้น ท่านต่อมาบอกว่า ฉันคิดว่าพวกเขาจะใช้ดนตรีประกอบเป็นดนตรีไทยปกติ คงหมายความว่าเออน่าจะเป็นเพลงไทยสมัยใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะเพลงนี้มัน อาจจะเก่าประมาณนี้นะครับ ท่านต่อมาบอกว่ามันสะดวกมากสำหรับ The White Lotus ซีซั่นสาม ที่ถ่ายทำในเมืองไทย และยังมีลิซ่าซึ่งเธอคือคนไทย ท่านต่อมาบอกว่า มันเป็นฉากในประเทศไทยที่ดูน่าทึ่งมาก การผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมดั้งเดิมใน The White Lotus คือสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริง อดใจรอถึงเดือนกุมภาพันธ์ไม่ไหวแล้ว ท่านต่อมาบอกว่า ซีรีส์เรื่องนี้ยอดเยี่ยมมาก และมันยอดเยี่ยมที่พวกเขาได้ย้ายโลเคชั่นถ่ายทำในประเทศไทยในซีซั่นนี้ ไม้ไว้เป็นเด็กซนมาก และฉันรู้สึกประทับใจกับอารมณ์ขันอันมืดมนของเขา ท่านต่อมาบอกว่า เพลงที่ใช้เปิดตัวซีซั่นนี้เป็นของคาราบาว หนึ่งในวงดนตรีที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศไทย เพลงนี้มีชื่อว่า Made in Thailand และเนื้อเพลงก็มีกลิ่นอายเสียดสีเล็กน้อย ย้อนกลับไปในวันนั้น มันได้รับความนิยมมาก และติดอันดับชาร์ต ฉันดีใจที่ทีมผู้ผลิตนำเพลงนี้มาเปิดตัว ท่านต่อมาบอกว่าประเทศไทยเป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับไวท์โลตัส ประเทศและวัฒนธรรมสวยงามมาก นั่นคือเหตุผลที่ฉันเลือกที่จะอาศัยอยู่ที่นี่ ตื่นเต้นมากสำหรับซีซั่นใหม่นี้ ท่านต่อมาบอกว่า เพลงในทีเซอร์คือเพลงของวงคาราบาว ซึ่งเป็นวงดนตรีที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย เพลงชื่อว่า Made in Thailand มีอารมณ์ขบขันในเนื้อเพลง สมัยก่อนมันเป็นเพลงฮิตและขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่ง ดีใจที่ทีมงานเลือกเพลงนี้มาใช้ในทีเซอร์ ท่านต่อมาบอกว่าถือเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ฟังเพลงในตัวอย่างแล้วขนลุกเลย เห็นนักแสดงชาวไทย ฉันหวังว่าซีรีส์นี้จะถ่ายทอดความเป็นไทยออกมาได้ดีที่สุด ท่านต่อมาบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นการแสดงของลิซ่าและสิทธิชัยยุน นักข่าวชื่อดังของประเทศไทยที่แสดงเป็นพระในทีเซอร์ ฉันชอบคำพูดจากพระที่ว่าทุกคนต่างวิ่งหนีจากความเจ็บปวดเพื่อไปหาความสุข แต่เมื่อไปถึงกลับพบว่ามันเจ็บปวดยิ่งกว่าเดิม ก็ตรงกับสุภาษิตไทยที่ว่าหนีเสือปะจระเข้นั่นเองนะครับ มันเป็นคำสอนของพระพุทธศาสนา ท่านต่อมาบอกว่าลิซ่าใส่ชุดไทยดั้งเดิมตามที่ฉันคาดหวังไว้เลย ดีใจที่ได้เห็นคนไทยในโลเคชั่นประเทศไทย ท่านต่อมาบอกว่าโลเคชั่นในประเทศไทย และการที่เขามีลิซ่าอยู่ในเรื่อง ฉันคิดว่าลิซ่าน่าจะดีใจและภูมิใจในบ้านเกิดของเธอที่ได้รับการนำเสนอผ่านซีรีส์นี้ แน่นอนอยู่แล้วครับ น้องลิซ่าคือ เป็นคนที่แบบว่าภูมิใจในความเป็นไทย มีจังหวะมีโอกาสก็จะแอบแทรกความเป็นไทยในคอนเทนต์ชีวิตของเธอเสมอนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าลิซ่าสวยมากในชุดไทยดั้งเดิม มันเข้ากับเธอมาก ฉันจะสนับสนุนเธอตลอดไป ท่านต่อมาบอกว่า พวกเขาได้ลิซ่าเข้ามาร่วมในซีซั่นนี้ มันน่าทึ่งมาก ฉันจะดูซีซั่นนี้อย่างแน่นอน ท่านต่อมาบอกว่า สถานที่ถ่ายทำในประเทศไทยดูสวยงามมาก การผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมดั้งเดิมกับดราม่าใน The White Lotus เป็นสิ่งที่เราต้องการ ท่านต่อมาบอกว่า โลเคชั่นในประเทศไทยเหมาะสมมากกับการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ ท่านต่อมาบอกว่า เสียง ภาพ การโปรโมท ทุกอย่างเยี่ยม ตื่นตาตื่นใจ ตื่นเต้นจนรอไม่ไหวแล้ว ท่านต่อมาบอกว่า ลิซ่าในบทมุก โอ้พระเจ้า เธอดูดีมาก ตื่นเต้นสุดๆ ท่านต่อมาบอกว่า ซีรีส์นี้ยอดเยี่ยมและสวยงามมาก ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าไปอยู่ในวันหยุดพักผ่อนกับตัวละครในทุกซีซั่น ท่านต่อมาบอกว่า โอ้ ลิซ่ามีความสามารถที่น่าทึ่ง และพร้อมแล้วสำหรับการเดินทางอันยาวนาน ท่านต่อมาบอกว่า ลิซ่าดูดีมากในชุดไทยดั้งเดิม มันเข้ากับเธอจริงๆ ท่านต่อมาบอกว่า ตื่นเต้นที่จะได้เห็นลิซ่ากับการแสดงและบทบาทของเธอ ท่านต่อมาบอกว่า ซีรีส์เรื่องนี้ขนลุกเลย เพลงประกอบก็ด้วย ลิซ่าในชุดไทยก็เลิศมาก ท่านต่อมาบอกว่า ตื่นเต้นกับตัวละครของลิซ่า มุก เธอน่าจะสร้างความวุ่นวายให้กับรีสอร์ทพอสมควร ท่านต่อมาบอกว่า ลิซ่าเธอคือ The Queen of Thailand ภูมิใจมาก ท่านต่อมาบอกว่า ดูเหมือนว่าซีซั่นสามจะถ่ายทำในประเทศไทย ฉันสังเกตได้จากสถานที่หลายแห่ง มีการแนะนำตัวละครเล็กน้อย งานปาร์ตี้อันเซ็กซี่ บรรยากาศสุดลึกลับ มันน่าสนใจมาก ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติที่แอดมินนำแชร์ทุกคนฟังในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไร อย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่อก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Akira Store นะครับซึ่งจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่แอดมินใช้เองหลายปีต่อเนื่องจึงมั่นใจที่จะบอกต่อตัวท็อปก็คือวิตามินมิโมลิสวิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงจากเยอรมันนะครับซึ่งแอดมินก็รู้จักวิตามินนี้ครั้งแรกย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า นะครับก่อนโควิดไปเที่ยว ที่เยอรมันนะครับ ไกด์ก็บอกว่าวิตามินนี้ต้องซื้อนะเพราะที่ไทยขายแพงมากนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ที่เยอรมันแหล่งผลิตขายแค่หนึ่งยูโรนะครับ ก็ให้ความรู้background เพิ่มเติมว่าเหตุใดชาวเยอรมันจึงคิดค้นนวัตกรรมวิตามินเม็ดฟู่นี้ออกมานะครับ ก็เพราะว่าเยอรมันเป็นประเทศเมืองหนาวใช่ไหมครับ มีฤดูร้อนสั้นๆ แค่สามเดือนสี่เดือนนะครับ จึงไม่สามารถปลูกผักผลไม้ได้มากนักนะครับ ถ้าไม่ทานผักไม่ทานผลไม้มันก็จะขาดวิตามินนะครับ เขาก็เลยเร่งปลูกในช่วงฤดูร้อนแล้วก็สมัครและก็สกัดมาเป็นวิตามินเม็ดฟู่แบบนี้เพื่อที่จะทานได้ตลอดทั้งปี เห็นไหมครับว่าชาวเยอรมันเนี่ยไม่ได้มี ผลไม้ผักทานตลอดทั้งปี แต่ว่าเขาก็ยังมีร่างกายแข็งแรงนะครับ มีนักกีฬามีชื่อเสียง แล้วก็มีความรู้ความคิดสร้างสรรค์ที่จะมาคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆให้กับโลกนี้อยู่เสมอนะครับ วันนี้แอดมินก็จัด บี สิบสอง อีกเช่นเคยนะครับ มันมี บี สิบสอง นะครับ มีตัวธาตุเหล็กแล้วก็ตัววิตามินซีนะครับ แล้วแต่ว่าแต่ละวันอยากบำรุงอะไรนะครับ วิตามินซีก็คือผิวพรรณนะครับ เหล็กก็คือช่วยเรื่องเลือดนะครับ ป้องกันโรคโลหิตจาง แล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง บี สิบสอง นี่สำคัญต่อสมองนะครับ ส่งเสริมการทำงานของ ระบบประสาทและสมองนะครับ เพราะแอดมินก็ใช้ความจำเยอะนะครับ ในการท่องบทท่องสคริปต์นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องสมองจึงสำคัญนะครับ เติมวิตามินไปแล้วก็ต้องเติมผิวด้วยนะครับ เนื่องจากว่าแอดมินก็ไม่ได้อายุน้อยแล้วครับ ริ้วรอยต่างๆ ก็เริ่มจะมาแล้วครับ ถ้าไม่อยากให้ริ้วรอยเพิ่มมากขึ้น หรือว่าไม่อยากให้ร่องลึกหนักไปกว่าเดิมก็ต้องมีตัวช่วยอย่าง L'Oreal Paris Revitalift ซึ่งมีส่วนผสมของ Pro Retinol นะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นเวลากลางวันนะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จจะไป cafe hopping จะต้องออกแดดด้วยนะครับ และตัวนี้มีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกๆครับ เราก็จะมาทากันให้ดูสดๆไปเลยนะครับ จำหน่ายเฉพาะที่ใช้จริงเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆคลิกเข้าไปใน Akira Store แล้วนะครับ ไม่ถูกใจ product ที่แอดมินนำมาเสนอ ก็สามารถช็อปอะไรก็ได้เลยนะครับตั้งแต่ที่เปิดขวดกะละมัง ที่แขวนกะละมัง แล้วก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์นะครับคอมมิชชั่นให้แอดมินบาทสองบาทนะครับ L'Oreal Paris Revitalift มีส่วนผสมของโปรเรตินอลนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสกินแคร์ ต่อต้านริ้วรอยที่ราคาเข้าถึงได้นะครับ ช่วงนี้จัดโปรอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสี่ บาทเท่านั้นนะครับ ซึมซับเร็วไม่เหนียวเหนอะนะครับ แอดมินก็ใช้ต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ ก็จะเห็นผลลัพธ์ แบบที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละ จากนั้นก็ยังมีเซนทรัมนะครับ วิตามินแร่แร่ธาตุรวมจาก From A to Zinc นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัว base ที่แอดมินทานเป็นประจำนะครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวรวมร่างกายของเราไม่ต้องการแค่ธาตุเหล็กตัว C หรือ บี สิบสอง ต้องการทุกวิตามินนะครับ จึงทานตัวนี้เป็น base หลักหรือว่าเป็นพื้นฐานนะครับ แล้วก็วันไหนอยากเติมตัวไหนก็ค่อยเติมเอานะครับ นี่แหละครับ แต่ละวันแอดมินก็ เรื่องสกินแคร์ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ มีโฟม day cream night cream วิตามินพื้นฐาน A to Zinc แล้วก็อยากเติมตัวไหนก็ใช้วิโมลิตเข้าช่วยนะครับ ผลลัพธ์ที่เห็นทันทีเลยก็คือได้ความสดชื่นนะครับ ดื่มเข้าไปแล้วก็คือสดชื่นขึ้นมาทันทีครับ แต่ยิ่งไปกว่านั้นมันไปส่งเสริมการทำงานอวัยวะต่างๆของร่างกายนะครับ ช่วยเรื่องสุขภาพนะครับ ร่างกายของเราสำคัญนะครับทำงานอย่างหนักให้กับเรา เราต้องตอบแทนร่างกายด้วยวิตามินคุณภาพสูงนะครับ ควบคู่ไปกับการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่และออกกำลังกาย เท่านี้ร่างกายเราก็จะแข็งแรงมีความสุขและทำงานให้กับเราไปตลอดชีวิตนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ